PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle
อยากจะเป็นซุปตาอยากจะเป็นซุปตา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันศุกร์สบายๆค่ะ นิกมาพร้อมกับฉากที่อลังการและสีสันจัดจ้านแบบนี้ ไม่ต้องตกใจค่ะ รายการของเราไม่ได้เปลี่ยนฉากใหม่ แต่วันนี้ค่ะนิกพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักช่องอีกหนึ่งช่อง ซึ่งนิกเชื่อว่าเนี่ยอยู่ในใจของใครหลายๆ คนแน่นอน โดยเฉพาะคอเพลงลูกทุ่งหมอลำนะคะ เพราะช่องนี้ค่ะ เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นช่องลูกทุ่งหมอลำอันดับหนึ่งในเมืองไทย หลายๆ คนคงร้องอ๋อแล้วนะคะ เพราะนิกจะพามารู้จักช่อง Top Line TV อยู่ในลำดับที่ 78 สำหรับกล่อง PSI และตอนนี้ค่ะเราพร้อมที่จะมาพูดคุยกับผู้บริหารนะคะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการช่องคุณบุญชายสิริโภคทรัพย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่แก้วนะคะพี่แก้วค่ะวันนี้ค่ะนิกจะมาเปิดบ้านทำความรู้จักช่อง
ครับเชิญครับ
Top Line TV
ครับผม
เคยเห็นมาก่อนหน้านี้ผ่านหน้าจอทีวีและผ่านกล่องของ PSI ค่ะ ประมาณสัก 4 ปีแล้วนะคะ แต่ไม่เคยทำความรู้จักช่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจัง กับสีสันวันนี้มาเห็นเนี่ยฉากอลังการโอ้โหจัดจ้านสะใจเหลือเกินค่ะสำหรับคอเพลงลูกทุ่งหมอลำ
ครับ ครับ
แล้วได้คอนเซปต์มาเป็นลูกทุ่งหมอลำอันดับหนึ่งในเมืองไทย โอ้โห มันต้องมาทำความรู้จักแล้วค่ะว่าจุดเริ่มต้นของช่องนี้เนี่ยเติบโตมายังไง 4 ปีแล้วถึงได้ไปอยู่ในใจของคุณผู้ชมหลายๆคนคะ
ก็จากเริ่มต้นก็คงจะเป็นเพราะว่า ทางช่องเองก่อนที่จะเป็นช่องเนี่ยเพราะว่าทางบริษัทท็อปไลน์เนี่ย
ค่ะ
ก็ทำเทปหมอลำลูกทุ่งขายอยู่แล้ว
ค่ะ ซึ่งหลายคนรู้จักนะนิกเชื่อว่า
แล้วก็ ครับ ครับรู้จักแล้วก็เราทำมานานแล้วฮะ
ค่ะ
20 กว่าปีแล้วพอทำมาตอนนั้นทีวีดาวเทียมก็ผมว่าก็เกิดนานแล้วแต่ว่าคงยังไม่ค่อยเฟื่องฟูเท่าไหร่
โอ้โห ยังไม่บูม
พอเริ่มชักจะเริ่มมีกระแสที่ดีใช่ไหมฮะทางท็อปไลน์ก็คิดว่าน่าจะเปิดช่องดาวเทียมเพื่อจะใช้เป็นฐานในการ
ค่ะ ค่ะ
นำเสนอประชาสัมพันธ์และโปรโมทเพลงของตัวเอง
ประชาสัมพันธ์นำเสนอ อืมเพราะจริงๆแล้วชื่อ Top Line เนี่ยเราเคยรู้จักในการเป็นค่ายเพลง
ครับ
นะคะทำเทปมาตั้งแต่ตอนแรกที่เราฟังวิทยุฟังเทปกันจะรู้จักศิลปินของ
ครับ ครับ
Top Line แล้วก็ Top Line เนี่ยสร้างศิลปินเยอะมาก
ครับผม
จนณปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนเพลงจากศิลปินเหล่านั้นเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วไหมคะ
ก็เยอะพอที่เราจะออกอากาศได้ตลอดเหรอฮะเพราะว่าเราบันทึกเทปเก็บเอาไว้ตลอด
ใช่ไหม 24 ชั่วโมงอะ ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นทั้งเก่าทั้งใหม่ชุดที่ศิลปินบางคนก็ เรียกได้ว่าอะไรแก่มากไปแล้ว
ค่ะ
ก็เราก็ยังนำมาออกอากาศอยู่เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์
ค่ะ ใช่แล้วศิลปินคือถามว่าบทเพลงเนื้อร้องหรือว่าทำนองอะไรทั้งหลายแหละมันเป็นเสน่ห์ที่ตราตรึงนะคะในความรู้สึกหนูพอฟังเพลงแล้วอะเราสามารถที่จะสัมผัสได้ถึงศิลปินคนนั้นๆ
ครับ
แม้ว่าวันนี้เขาอาจจะแก่แล้วหรือแม้แต่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็ง
ครับ ครับ
ของท็อปไลน์แล้วก็กลายมาเป็นช่องท็อปไลน์ทีวีอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ ครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาศิลปินของเราเนี่ยมาออกอากาศได้ตลอด
อืม
มันเป็นลิขสิทธิ์ของเราแล้วคุณจะหาดูที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่
อืม ค่ะ นี่ไง
นะตั้งแต่รุ่นต้นๆเลยซึ่งเราเริ่มสามารถบันทึกเทปไว้ได้
ค่ะ
นะแม้เราก็มาทยอยออกแล้วก็บางส่วนก็ยังสามารถจำหน่ายได้
อืม ค่ะ
นะเพราะว่า เพลงไม่ตายแล้วครับ
ใช
คน่นิยมเนี่ยมันก็หมุนเวียนกันไป
ค่ะ
นะคนที่อายุมากหน่อยอาวุโสหน่อยก็อยากฟังเพลงที่ตัวเองรู้จัก
ใช่
เด็กวัยรุ่นที่ได้เข้ามาสัมผัส
ค่ะ
หรือได้ผ่านช่องเราหรือได้ผ่านจอของเราเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ก็จะได้รู้จักศิลปินเหล่านี้หรืออาจจะไม่คุ้นหู
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเขาเป็นแฟนเพลงเราสักพักหนึ่งเขาจะรู้ว่าเพลงพวกนี้มันจะวนไปวนมาเดี๋ยวก็นำกลับมาร้องใหม่
ค่ะ ใช่ อะฮะ
นะแต่เพลงที่เป็นอมตะจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ของเราเนี่ยมันก็มีอยู่หลายเพลงใช่ไหมอย่าง
อืม
วงที่เป็นอมตะเลยว่า
ค่ะ
คนต้องรู้จักก็พุ่มพวงดวงจันทร์
โอ้โฮใครบ้างไม่รู้จักคุณผู้ชม
ใช่ไหม <coughs> กับเสียงอีสาน
อ้อ
ใช่ไหมพวกนี้ก็เป็นวงอมตะผมเชื่อว่า
โอ้ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นะมันคงไม่หมดไปจากความทรงจำในรอบ 3-40 ปีนี่แหละครับ
โอ้โฮ
คนก็ยังต้องตามดูอยู่
เรียกว่า 30-40 ปีนี่ไม่ใช่อะ
เมื่อไหร่ที่เราออกอากาศคนก็ยังตามดู
ใช่ค่ะตรงนี้แหละคือจุดเด่นของเราตั้งแต่แรกนะคะจนขยายต่อมาณปัจจุบันแต่ทีนี้ค่ะคือศิลปินเท่าที่เราเห็นเนี่ยนอกจากพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งเป็นแบบโอ้โฮขวัญใจของใครแทบทุกคนเนี่ยนี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะมีใครอีกไหมที่เราคิดว่าเป็นจุดเด่นของช่องแล้วก็จะต้องติดตามผลงานเขาในช่องเนี้ยค่ะ
ครับ ก็ณปัจจุบันนี้ก็มีเพชรสหรัฐ
เพชรสหรัฐค่ะ
ซึ่งกำลังโด่งดังใช่ไหมกำลังโด่งดังมากแล้วก็เพลงก็ติดอันดับนะครับเขาเพิ่งได้รางวัลมาหยกๆนะ
อืม ค่ะ โอ้
ก็เป็นอะไรที่เป็นนักร้องศิลปินชาย
ค่ะ
วงศิลปินชาย แล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับในช่วงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ อืมคือแล้วนอกจากศิลปินที่เยอะแล้วก็บทเพลงที่มากรวมถึงบทเพลงที่เป็นอมตะแบบนี้นะคะแล้วคือปัจจุบันเนี้ยเท่าที่เห็นนะคะก็จะมีช่องอีกหลายช่องเหมือนกัน ที่บอกว่าเรามีศิลปินตั้งแต่แบบยุคสมัยก่อนเลยว่าบทเพลงอมตะตรงเนี้ยคือจุดเด่นที่แตกต่างช่องอื่นๆไหมคะหรือว่ามันมีจุดแข็งตรงไหนเพิ่มเติม
ความแตกต่างคือเรามีมาก่อน
อือฮึ
หมอลำเรามีกันแล้วเราเป็นหมอช่องหมอลำที่แข็งแรงต้องยอมรับ
อ๋อ
ทางสายอีสานเนี่ยคนจะรู้จักช่องเรามาก
โอ้
ถึงจะมีศิลปินเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าเรามีสื่อที่ไปถึงเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาก็จะเปิดช่องเราเพราะทางอีสานเท่าที่เราสำรวจมานะฮะชาวบ้านทางอีสานจะเปิดช่องเรามากที่สุด
อื้อฮือ
ใช่ไหมส่วนภาคอื่นๆก็จะเป็น พวกเพื่อนอีสานทั้งหลายที่เคยอยู่ทางอีสานไปทำงานไปทำงานไปอะไรถ้าเขามีโอกาส
ค่ะ ก็คืออาจจะย้ายไปทำงาน อา ค่ะ
เขาก็คงจะเปิดดูเพราะว่าเราต้องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะนึกถึงบ้านเราเสมอ
ถูกใช
อยู่ที่ไหนก็จะนึกถึงแต่บ้านเรานะฮะคนใต้เวลาไปกรุงเทพก็ยังนึกถึงนะก็ยังอยากฟังเพลงใต้แต่ว่าน่าเสียดาย่ที่เพลงใต้
่ อืม ใช อาจจะมีน้อย
ช่องเพลงใต้มันน้อย ใช่ไหมฮะแต่ว่าช่องอีสานเนี่ยอีสานไม่เป็นตลาดใหญ่
<laughs> ค่ะ อืม
เป็นตลาดใหญ่
ค่ะ
ฉะนั้นความได้เปรียบของเราก็คือว่า เรามีเพลงที่เป็น
อืม
เพลงหมอลำ
อืม
นะทั้งลูกทุ่งทั้งหมอลำที่สามารถจะให้ความสุขกับคนอีสานได้ครับ
ค่ะ โอ้โฮอย่างงั้นการันตีในเรื่องของ concept ที่บอกว่าช่องลูกทุ่งหมอลำอันดับหนึ่งในเมืองไทยไปได้แบบสบายๆเลย
ครับผม
โดยประชากรของคนอีสานแล้วเนี่ยก็รู้กันอยู่นะคะทั้งโดยพื้นที่ทั้งจำนวนเนี่ยเยอะอยู่แล้วและตอนนี้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้กระจุกแค่อีสาน
ครับผม ครับ
แต่เขาไปทุกที่แต่สิ่งที่เขานำไปด้วยคือความสุขในรูปแบบของเขา
ครับ
ซึ่งก็คือบทเพลงอีสานนั่นเองนะคะ
ครับผม
ศิลปินก็เยอะ โด่งดังทั้งนั้นเลย หมอลำก็คณะใหญ่ๆเขาเรียกเป็นคณะใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วบอกว่ารวบรวมไว้เยอะที่สุดในเมืองไทยจริงเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮและแบบนี้เราไปรวบรวมมายังไงอะคะหรือว่าทุกๆคนทุกๆเจ้าในลิขสิทธิ์ของเราหมดเลยอะคะ
ไม่หรอกครับก็ศิลปินก็บางทีก็คัดเลือกมาเราก็คัดเลือกมาเราไปเห็นที่ไหน
อืม
ถ้าเป็นศิลปินที่เราคิดว่าดีเราก็จะมาเข้าค่าย
ค่ะ
ส่วนศิลปินที่บางส่วนก็โอเคมาเข้าเราเองเป็นศิลปินที่อื่นอยู่แล้วแต่ว่าอยากมาอยู่กับเราไอ้ที่อยู่กับเราแล้วออกไปก็กลับมาอีก
อ๋อ ค่ะ เออ อ๋อ
นะฮะก็กลับมาอีกเพราะว่าไปมาผมว่า อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ศิลปินต้องผมว่าเขาต้องสบายใจ
อื
ไปที่ไหนมาวนไปวนมาถ้าเขากลับมาหาเราเราก็ต้องมั่นใจได้ว่าเราก็คงทำให้เขามีความสุขได้หรือเขาพอใจเขาถึงได้กลับมาหาเราอีก
ม ค่ะ โอ้โฮ เหมือนว่ามองลึกเข้าไปในเรื่องของการบริหารจัดการเหมือนกันนะคะ
ครับถูกต้องครับผม
การอยู่ที่ไหนเนี่ยคือคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก
ครับถูกต้อง
<laughs> คืออยู่ที่ไหนแล้วสบายใจ
<laughs> ครับ
ก็น่าที่จะทำผลงานออกมาดีและมีความสุขแบบนั้นโหแต่เท่าที่นิกมองเป็นภาพในจินตนาการหนูเองแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
อย่างคณะหมอลำเองอะค่ะมีเยอะมากเลยในภาคอีสานแล้วก็จะมีคณะเล็กคณะใหญ่คณะน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคัดเลือกเนี่ยเลือกเฉพาะคณะใหญ่ๆเท่านั้นหรือยังไงคะ
ครับ ไม่แล้วเราก็มีของเรามีเล็กมีใหญ่แต่ว่าเราก็ต้องดูความนิยมบางคนนี่มาจากเล็กแล้วก็โตเป็นใหญ่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันอยู่ที่วิธีการโปรโมทแล้วก็เพลงที่เขาออกมาถ้าเพลงที่ออกมาถูกใจ
อืม ค่ะ
และสามารถจะสร้างฐานคนดูของตัวเอง ได้มากขึ้น
ค่ะ
จะเพิ่มสีสันในวงให้มากขึ้น
ค่ะ
มันก็จะเป็นคณะใหญ่ได้อย่างเสียงอีสาน
ใช
แต่ว่าจะทำให้ใหญ่แบบเสียงอีสานมันคงจะยากหน่อย
่ อืมคุณก็ต้องอาศัย
แต่ว่าโอเคขอให้มันดังเป็นคณะคณะไปเถอะครับ
อะฮะ
ไม่ต้องใหญ่แบบเสียงอีสานแล้วสามารถประคองตัวเองให้ได้
ค่ะ อะฮะ
ให้เป็น ให้อยู่ในใจของคนดูนะเมื่อไปเล่นที่ไหนจะมีแฟนเพลงตามไปดูอันนั้นก็คือความสำเร็จแหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อคือคณะเล็กคณะน้อยเนี่ยไม่เกี่ยวแต่อยู่ที่ว่าคุณมีแฟนคลับ
ครับ ครับ
แฟนของหมอลำของคุณหรือเปล่า
ครับ ครับ
แล้วคือคำว่าแฟนนี่มันต้องแบบฝังรากลึกเหมือนกันนะคะหนูเข้าใจว่าอย่างนั้น
ก็ต้องทำยังไงอะมันก็แล้วแต่บางคนมันเริ่มต้นจากเพลงไงครับ
เออ ค่ะ
เริ่มต้นจากชอบเพลงเสร็จแล้วก็มาศิลปินใช่ไหมถ้าสองอย่างมันเดินคู่ด้วยกันได้
ค่ะใช่ อะฮะ
ก็โอเคมันก็จบก็คือความสำเร็จก็มาแบบศิลปินเกาหลีใช่ไหมมันได้ทั้งหน้าตาได้บุคลิกได้เพลงเข้าไปด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
มันก็ยังอยู่ได้นาน
ค่ะ
นะฮะก็ต้องรักษาสภาพ
ค่ะหนูขออนุญาตถามเรื่องของการบริหารจัดการอย่างที่บอกว่าเราอาจจะต้องรักษาสภาพทั้งการเป็นวงของเขาด้วยและการที่เราเป็นบริษัทที่จะต้องดูแลเขาอะนะคะอย่างวงใหญ่ๆเช่นเสียงอีสานนะคะคือเขามีลิขสิทธิ์ของเราโดยตรงเลยแบบนั้นไหมคะ
ก็ลิขสิทธิ์ก็เป็นของเราที่เป็นที่ทำเพลงก็เป็นของเราแต่ว่าการแสดงเนี่ยเป็นของเขาในส่วนของเขาที่เขาแสดง
อะฮะ อืม อืม ค่ะ
เราก็แต่ว่าเราก็ทำเอาการแสดงของเขาเนี่ยมาออกอากาศ
ค่ะ
เราก็ไปถ่ายมาออกอากาศด้วยอ่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นแฟนเสียงอีสานสมมุตินะก็คือคุณจะได้เห็นเพลงเขาซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ
ครับ
Topline แน่นอนแหละนะคะก็คือจะได้ฟังแล้วได้เห็นการแสดงของเขาแน่นอนถ่ายทอดทางช่องท็อปไลน์ทีวีนี่ก็ครบแล้วสิ
ครับ ครับ มันไม่ใช่เฉพาะเสียงอีสานนะทุกวง
ทุกวงจะเป็นแบบนี้
ทุกวงที่อยู่กับเราเนี่ยเราก็จะไปถ่ายการแสดงของเขาตามหัวเมือง
อืม อืม
ถ้ามีโอกาส
อืม
เพื่อจะนำมาออกอากาศเพราะว่าการแสดงสดของแต่ละที่เนี่ยของแต่ละวงมันไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อารมณ์ของคนดูมันไม่เหมือนกันอารมณ์
มีตีกันแบบนั้นเหรอคะ
ไม่ฮะเราไม่ได้โชว์ตีกันแต่ว่าอารมณ์ของคนดูที่ไปนั่งดูการแสดงออก
<laughs> อ๋อไม่
ไปแสดงที่ ยโสธรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปแสดงที่ขอืนแก่นอารมณ์คนดูก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เมื่อเรานำภาพมันออกอากาศเราจะเห็นอารมณ์ของคนดูซึ่งแตกต่าง
ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
การแสดงอาจจะเหมือนกัน
ค่ะๆ
คล้ายๆกันแต่อารมณ์ความแตกต่างของคนที่เข้ามาร่วมดูคอนเสิร์ตเนี่ย
อืม
มันจะไม่เหมือนกัน
คนนี้ก็ใช่ คนนี้ก็ชอบ คนนี้ก็โดน โอ้ยคนนี้ก็ร้องเพลงเพราะ ที่ท็อปไลน์ไดมอนด์ของเรามีศิลปินนักร้องมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหรือหมอลำ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อเราได้ที่ 0817111059 ไม่ว่าจะการแสดงหรือโชว์ตัวติดต่อเราได้เลยท็อปไลน์ทีวีช่องลูกทุ่งหมอลำอันดับหนึ่งของเมืองไทย
โมเตนา